หมดกันเลยกำลังตะปุตะปิตะมุตะมิพี่น้องเอ้ย
ก่อนจะออกไปทำงานคุณตาบอกว่าเดี๋ยวเอาฟืนไปตากแดดไว้ก่อน
แข็งเป็นน้ำแข็งหมดเลยผักชีหัวงอกแล้วจ้า
ก็เป็น เอาที่สบายใจก็แล้วกันเนาะหิมะเอ้ย
เป็นเม็ดเหมือนสาคูเลยพี่น้องเนี่ย
หิมะหล่นเลยพี่น้องเอ้ย ก่อนจะออกไปทำงานคุณตาบอกว่าเดี๋ยวเอาฟืนไปตากแดดไว้ก่อน อุ้ยลมหนาวหนาวพี่น้องจ้า ลมหนาวจริงๆยายสนปั่นจักรยานไปทำงานไม่รอดค่ะ ตอนแรกว่าจะเดินไปคุณตาตะโกนออกมาว่า เดี๋ยวจะไปส่งวันนั้นปั่นจักรยานมาเหมือนที่ เล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะหนาวหนาว หนาวจนมือแข็งน่ะหนาวจนไม่สบายเลยจ้ะ
หมดกันเลยหมดกันเลยกำลังตะปุตะปิตะมุตะมิพี่น้องเอ้ย ดู ต้นเปรี้ยวของยายสน ดูจ้า ไฮไลท์ของเราวันนี้นะคะ ดูค่ะดูค่ะ อือหือ แข็งเป๊กเป็นน้ำแข็งหมดเลย ลิปสติกก็กำลังงาม ดูจ้า แข็งเป็นน้ำแข็งหมดเลย โอ้ย สงสารแท้ กำลังงามพี่น้องเอ้ย ผักชีล้อมก็เป็นผักชีหัวงอกแล้วจ้า ทำไมถึงบอกผักชีหัวงอก <laughs> เหมือนข้าวเหนียวหัวงอกนั่นแหละจ้ะ ดูค่ะ อือดูพี่น้อง ดูมันเป็นไอ้เม็ดสาคูเลย ดูหิมะมันหล่นลงมามันละลายไม่ทัน มันเป็นเม็ดสาคูเลยพี่น้องจ๋า ดูเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้ ดูค่ะ โอ้ย ตาสงสารชาติแท้ ว่าจะมาเก็บไปพัดสักหน่อย ยุบหมดพี่น้อง ใครบอกหิมะสวยงามโอ้ยมันเกินสวยแล้วพี่น้องเอ๋ย ฤดูใบไม้ผลิแล้ว ดูเขาหล่นมาอยู่ในเปลือกไม้นี่ งามไหมคะ ดูค่ะ เป็นเม็ดเหมือนสาคูเลย ดู <laughs> เขาละลายไม่ทันเขาเลยไม่เป็นฟองหิมะปุ๋ยหิมะ เป็นเม็ดเหมือนสาคูเลยพี่น้องเนี่ย ก็ตัว ดูค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการเด้อค่ะเด้อ ไข่ร้อนเอาความหนาวมาฝากค่ะ นี่แหละค่ะ อยู่ชนบทเราจะอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวขอใส่ถุงมือนิดนึงเสียงแห้งเสียงแหบแล้ว ตอนนี้ติดศูนย์องศา ขาแข็งหมดแล้วพี่น้อง ถึงมีแสงแดดแต่ก็หนาวหนาวเด้อ นี่แหละถึงเอาฟืนไว้เยอะๆ <coughs> เราถึงมีฟืนกันไว้เยอะๆ ไม่งั้นก็ไม่รอดจ้ะ จะมัวแต่มาใช้แต่ไฟฟ้าก็ไม่ไหวค่ะ ไฟฟ้าแพง เมื่อวานกลับมาจากทำงาน วิ่งเข้าบ้านได้แป๊บเดียว หิมะหล่นเลยพี่น้องเอ๋ย เซ็ตกองด้องเลย ดู แข็งไปแล้วค่ะ เฮ้ย พี่น้องเอ๋ย อย่าให้เหลาเลย อ้าวลม ลมก็หนาวหนาว วันนี้วันที่แปดเด้อจ้ะเด้อ วันที่แปดพฤษภาแล้ว บ้านยายสนยังอยู่สภาพอย่างกันนี่อยู่เลย ดู หิมะตกเมื่อวานตอนเย็น ดูเถอะพี่น้อง แล้วมันจะไปถึงไหนในหิมะ เอาที่สบายใจก็แล้วกันเนาะหิมะเอ้ย เอาจริงๆดอกนะ โอ้ยไออย่างคัก หนาวก็หนาว วันนี้ติดศูนย์แล้วตอนนี้ติดศูนย์ค่ะ ศูนย์องศาค่ะ มันหลงฤดูไปแล้วจ้ะ มาแอบส่องบลูเบอร์รี่ก่อนดูบลูเบอร์รี่ อุตส่าห์หิมะละลาย จะออกดอกได้ไหมเนาะปีนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อจ้ะเด้อพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆมาลุ้นกันค่ะว่าปีนี้เราจะได้เบอร์รี่กันไหม บอกไม่ถูกน่ะ อยู่ที่นี่ บางทีอากาศน่ะ จู่ๆน่ะ ตอนเช้าแบบนี้ ตอนบ่ายอีกแบบนึง พอเวลา บางทีอะกลางวันแบบเนี้ย แสงแดดจ้ามาร้อน พอเข้าร่มเงาไม้หนาว เพราะว่าอะไร ดินมันหนาวค่ะ เพราะว่าดินมันหนาวอยู่ เพราะว่า แสงแดดน่ะมันจะร้อน ตะวันน่ะ ดวงตะวันน่ะมันใกล้ผิวโลก เพราะว่ามันอยู่ขั้วโลกเหนือเนาะ มันอยู่ขั้วโลกเหนือ แล้วทีนี้ตะวันมันอยู่ใกล้ผิวโลก แล้วทีนี้แสงตะวันน่ะมันร้อนมาก มันดาดเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเรายังว่า <coughs> ก็ร้อนแต่ตะวันมันก็สูงเนาะ แต่ทีนี้อยู่ที่นี่น่ะ ตะวันมันอยู่ใกล้ผิวโลก แล้วทีนี้ พอมีเมฆมาบัง หนาวเลยค่ะ เพราะว่าทำไมดินน่ะค่ะ ดินมันยังอมน้ำแข็งอมน้ำอมความเย็นอยู่ มันก็หนาวนั่นแหละค่ะ ก่อนไปทำงานก็คุยกันนิดนึงเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> ต้นเมเปิลพี่น้องเอ้ย <laughs> หรือกลุ่มฝรั่งยายสน เหงาซอกงอกอยู่นู่นกำลังป่งตะปุตะปิตะมุตะมิ <laughs> คลิปที่ผ่านมาสองวันที่แล้วทำถ่ายทำว่าโอ้ยเมเปิลกำลังขึ้นกลุ่มฝรั่งกำลังขึ้นตะปุตะปิตะมุตะมิ อีตอนนี้จักปุจักปิจักมุจักมิแหละพี่น้องเอ้ยไม่รู้แล้ว
<laughs> ขนาดดอกไม้ก็ไปแล้ว ซื้อสะระแหน่มากิน เอามาชำไว้เออ มันอุ่นขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว ว่าซานพี่น้องเอ้ยเอ้ยอยากจะหัวเออ เห็นไหม สาระแหน่เป็นแบบนี้ละจ้ะ <laughs> รากคงเหลืออยู่เนาะ ดูค่ะดู โอ้ยจะได้กินได้อยากอะไรเนาะอีทีนี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละถึงพากันเอาฟืนไว้เยอะๆ กองฟืนของเรา
โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา ดูแลสุขภาพกันค่ะ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูแลสุขภาพกันค่ะ สวัสดีค่ะ